วันนี้เรามาทำคลิปรีวิวการซ่อมคนเจอแบบนี้ไม่บันเทิงแน่นอน ใครกำลังใช้รถ บี เอ็ม ดับเบิลยู มือสองนะ ผมแนะนำว่าตอนนี้นะครับทำใจเรื่องหนึ่งไว้เลย ตอนนี้รถยุโรปราคาตกมาก มันตกจริงๆครับ เนื่องจากว่าด้วยกลไกทางตลาด แล้วก็ราคารถไฟฟ้าจีน และที่สำคัญคือมันถึงเวลาที่ต้องซ่อมนะครับ วันนี้มี บี เอ็ม ดับเบิลยู สองคันเนาะ คันหนึ่งเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู X สาม นะครับ ลูกค้าซื้อรถมือสอง ซื้อปุ๊บเข้ามาให้ตรวจเช็คเลยนะครับ จริงๆมันก็เป็นปัญหาเบื้องต้นทั่วไปนะครับ ก็คือพวกระบบน้ำมันรั่ว ท่อน้ำต่างๆที่รั่วนะครับ ลูกค้าอยากใช้แบบยาวๆ แต่แจ็คพอตครับ พอเราตรวจเช็คนะ เปิดอ่างน้ำมันเครื่องออกมานะครับ เพื่อเปลี่ยนของเหลวเนาะ แจ็คพอตครับ เจอเศษพลาสติกนะครับ คันนี้ต้องบอกก่อนว่าแจ็คพอตนะครับ ต้องเปลี่ยนรางชุดรางโซ่ทั้งหมด ทั้งหมดนะครับ คันนี้เดี๋ยวดูให้จบนะ คันนี้ service ทั้งคันนะครับ เกี่ยวกับพวกท่อนะครับ เพราะท่อต่างๆที่รั่วนะครับ เปลี่ยนของเหลวทั้งหมดนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ น้ำมันตัวขับสี่ทั้งหมดนะครับ service ให้หมดเลย เอาแบบพร้อมใช้ คันนี้โดนไปเสร็จไปประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่น กว่านะครับ ต้องบอกก่อนว่าจริงๆถามผม ผมว่ามันไม่ได้แพงนะ มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว มันนี้การ service ใหญ่อยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ซื้อถูก แต่คุณต้องเตรียมเงินซ่อมไว้เลย ตัวรถเป็น เอ็กซ์ สาม ที่ขับดีนะ พอพอเปลี่ยนรางโซ่ปุ๊บขับเครื่องนิ่งนะครับ เหยียบพุ่งดีมากนะครับ รถมันสิบกว่าปีคุณต้อง service แบ่งเป็นช่วงๆอยู่แล้ว อย่างรางโซ่เนี่ยครับ ของแท้เนี่ยประมาณเกือบ หกหมื่น เนาะนะครับ เอาชุดแค่รางโซ่ไม่รวมค่าแรงเนาะ อันนี้มีอุปกรณ์ซ่อมครบทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าตัวรถซ่อมอะไรบ้างนะครับ แต่บอกเลยว่าใครใช้รถยุโรปต้องทำใจไว้เลยนะ อีกคันหนึ่งก็จะเป็น ดับเบิลยู เอฟ สิบ เป็นอาการประจำรุ่นเหมือนกันนะครับ ใครจะซ่อมรถนะครับ ก็โทรมาที่ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง ได้เลย ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ No Name ด้วยนะครับ
ลูกค้าเพิ่งซื้อรถมือสองมานะ จะมาถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ทีนี้เราก่อนถ่ายเราขอตรวจเช็คก่อนเลยว่ามีจุดรั่วซึมหรือเปล่านะครับ ถ้ามีจุดรั่วซึมก็แนะนำให้ service ก่อนนะครับ ก่อนที่จะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะ เพราะว่ามันมีจุดรั่วซึมก็เสียดายน้ำมันเครื่องใหม่นะครับ ที่จะเปลี่ยนถ่ายนะ ตอนนี้เราถอดแผ่นปิดใต้ท้องมานะครับนี่ด้านล่างมีน้ำมันเครื่องรั่วซึมนะเปิดแฟลชก่อนนะ นี่มีบริเวณหน้าเทอร์โบนะครับนี่ท่ออินเตอร์รั่วซึมเลยนะด้านล่างก็จะมีแหวนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ บริเวณนี้จะเป็นซีลคอหลังนะมีน้ำมันเครื่องรั่วซึมด้วยนะ แล้วก็ตรง oil นะครับ oil เกียร์นะดูน้ำมันไหลมาจากข้างบนเยอะเลย น่าจะตัวฐานกรองน้ำมันเครื่องนะครับ oil ไม่แน่ใจว่าเปลี่ยนมาหรือยังนะ เดี๋ยวดูเลขไมล์ก่อน ถ้าเลขไมล์เยอะเดี๋ยวเสนอลูกค้าเปลี่ยนเลยนะ พวก oil เครื่อง oil เกียร์นะครับ service ทีเดียวจบๆนะครับ เพราะว่าเพิ่งได้รถมือสองมาจะได้ขับขี่มั่นใจนะครับ เกี่ยวกับตัว oil นะครับ เพราะว่ารั่วมาก็ความเสียหายเยอะนะครับ อาจจะเสียเงินหลายหมื่นนะครับ ในการ service ทีหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดการ oil รั่วนะในส่วนของช่วงล่างนะครับ ด้านหน้านะ ช่วงล่างด้านหน้าก็บูชต่างๆยังอยู่ในสภาพโอเคนะครับ ปกติจะเจอบูชปีกนกตัวงอตัวตรงนะขาดนะครับ เจอโช้ครั่วคันนี้ยังโอเคนะ พวกบูชนะครับ เกี่ยวกับด้านหน้านะ จานเบรกบางแล้วนะครับ ด้านหน้านะ แต่ว่าผ้าเบรกยังเหลือเยอะนะครับ จานเบรกบางมากเลยนะ อันนี้ถึงเวลาต้องเปลี่ยนแล้วนะครับ จานเบรกนะ ก็ มียางแท่นเครื่องซ้ายขวานะครับ ยางแท่นเครื่องทรุดแล้วนะเนี่ย ชนกันกับขาพิเนียมแล้วนะครับ ยางแท่นเครื่องซ้ายขวานะ ยางแท่นเกียร์ยังได้อยู่นะครับ ก็มาดูด้านหลังกันนะ ด้านหลังคันนี้มีเปลี่ยนเพลาขับยกเส้นมาแล้วนะครับ เนี่ยเป็นของใหม่เลยนะ ฝั่งซ้ายนะ แต่ฝั่งขวายังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ยางหุ้มเพลามันเสื่อมสภาพแล้วเนี่ย ใกล้ขาดแล้วนะครับ ส่วนจานเบรกด้านหลังก็บางเช่นเดียวกันนะครับ จานเบรกต้องเปลี่ยนนะ เพราะเบรกเหลือเยอะนะครับ แต่จานเบรกบางแล้ว แล้วก็มีบูชหิ้วฝั่งท้ายนะครับ สองตัวนะ ตัวใหญ่ยังไม่ขาดนะ แต่ว่าตัวหน้ามันเปื่อยตามสภาพนะครับ เนี่ยแตกลายงาแล้ว ถ้าเปลี่ยนก็ต้องยกเซตนะ สามตัวนะครับ ทีเดียว แล้วก็จะมีบูชปีกนกตัวในนะครับ นี่บูชด้านหน้านะ เริ่มเสื่อมสภาพขาดแล้วนะครับ นี่ให้ดูด้านในนี้นะ อ่า เวลาเราขึ้นลูกระนาดหรือว่าตกหลุมนะครับ มันไม่ซับแรงกระแทกนะครับ พวกบูชเนี่ยครับสำคัญนะ ก็มีโช้คก็จะมียางกันกระแทกนะครับ ขาดแล้วนะ ก็ยางกันฝุ่นโช้คนะ ด้านหลังซ้ายขวานะครับ แต่ตัวโช้คยังไม่รั่วนะ ตัวโช้คยังไม่รั่ว กันโคลงหลังมีการเปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้วนะครับ รถคันนี้ ท้ายในฝาท้ายเวลาเปิดมาก็มีเสียงเปิดมาอยู่นะครับ โอ้ทับทิมหลังแตกมีการทากาวมานะ <coughs> ตรงนี้มีรอยขีดข่วนไม่อยู่นะครับ รอยขีดข่วนนะ ถลอกมานะครับ ข้างนี้ยังไม่แตกนะ แต่หลังขวาแตกไปแล้วเรียบร้อยนะ มีการทากาวมานะครับ ใส่ซิลิโคนมานะ เดี๋ยวดูจุดอื่น เวลาปิดก็มีเสียงดังอยู่นะครับ พวกโช้คนะ โอ้ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าเก็บสีมาหรือยังไงนะเนี่ย สีมันย่นหลุดไปเลยนะครับตรงนี้ ด้านท้ายนะ ด้านข้างก็ ไม่มีอะไรนะ สีก็ ไม่มีถลอกนะ กระจก อ๋อ กระจกมีเม็ดมานะครับ นี่นะ กระจกมีเม็ดมาหนึ่งเม็ดนะครับ น่าจะโดนหินกระเทาะมานะครับ ตัวฟิล์ม หรือตัวกระจกนะ มุมบนมันดูแบบ ลายๆนะครับ ตรงนี้ย่นๆนะ ภายใน กระโปรง เดี๋ยวขี้นกเดี๋ยวล้างให้นะ เดี๋ยวมันกัดสีนะ ชีนะครับ ข้างหน้าสวย ด้านล่างก็ อาจมีรอยบ้างนะครับเป็นรอยไม่รู้ไปขูดอะไรมานะ ชายล่าง ประตู ชีนะครับ เลขไมล์คันนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พัน กว่านะครับเหลืออีกไม่กี่พันโลก็ครบ สองแสน นะครับได้ระยะเวลา service ใหญ่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นของเหลวนะแล้วก็ช่วงล่างต่างๆนะครับอุปกรณ์ของตัวเครื่องยนต์นะครับอาจจะต้อง service ชุดใหญ่นะครับ เพื่อที่การใช้งานจะได้ยาวนานนะครับเวลาใช้รถจะได้ไม่ต้องเสียจุกจิกนะครับเปลี่ยนทีเดียวจบไปเลยนะ เวลาใช้รถจะได้มั่นใจนะครับมี service oil หนึ่งนะ โอเค เดี๋ยวเราไปสแกนโค้ดเกี่ยวกับตัวรถกันนะครับว่ารถคันนี้มีโค้ดอะไรโชว์ในระบบบ้างนะครับถึงแม้ว่าไฟมันจะไม่โชว์ที่หน้าจอเรือนไมล์นะแต่บางทีกล่องมันเก็บข้อมูลไว้นะครับว่าตัวไหนมีลัดวงจรหรือว่าทำงานไม่เสถียรหรือว่า มีปัญหานะครับ นะครับหลังจากที่เราตรวจเช็คเกี่ยวกับเครื่องยนต์ช่วงล่างระบบไฟไปเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวมาทดลองขับนะครับเกี่ยวกับเกียร์นะครับว่ามีอาการกระตุกหรือเปล่านะครับหรือว่า engine ชะลอแล้วมีกระชากอะไรประมาณนี้นะครับโดยรวมขับก็เกียร์คลิกปกติดีนะครับเกียร์ไม่มีอาการกระตุกนะแต่ว่าพวงมาลัยเนี่ยจะเอียงขวาไปเยอะอยู่นะนี่อันนี้ปล่อยมือนะครับเนี่ยรถวิ่งตรงนะแต่ว่าพวงมาลัยเอียงขวานะครับอันนี้เดี๋ยวทำช่วงล่างแล้วก็ตั้งศูนย์ไปด้วยเลยนะครับเปลี่ยนบูชเปลี่ยนอะไรต่างๆนะ ทำการตั้งศูนย์ไปด้วยนะครับ ภายในของลูกค้านะช่องแอร์ขวามีรอยแตกมานะครับจุดนี้นะแล้วก็ฝาปิด โอ บี ดี ทู ไม่มีมาให้นะครับฝาปิดนะ ไม่รู้หายไปไหน ก็อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะ ก็จะมีพลาสติกตรงนี้นะครับอาจจะซีดนะ มือเปิดก็ ยังไม่เหนียวนะครับ ช่องแอร์ยังปรับเลื่อนได้ ฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายช่องแอร์ยังโอเคนะ ยังไม่แตกนะครับ ด้านหลังก็มีสีถลอกนิดหน่อยนะครับ ถ้าจะเก็บสีด้วย ก็ได้เหมือนกัน ในส่วนของตัวโค้ดรถยนต์คันนี้นะครับก็มีโค้ดเยอะเลยนะเกี่ยวกับ อุณหภูมิน้ำหล่อเย็น อี จี อาร์ นะครับเซ็นเซอร์ออกซิเจนก่อนเข้า catalytic นะพวกนี้นะขึ้นมา มีแรงดันไฟด้วยนะแบตเตอรี่อะไรพวกนี้นะครับรถเกือบไม่เกือบสองแสนแล้วนะลูกค้าให้เช็คแบตไปพร้อมเลยนะครับ นี่เราก็เดี๋ยวส่งรายการให้ลูกค้าก่อนนะ service เก็บรั่วให้เรียบร้อยก่อนนะครับพร้อมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องไปเลยดีกว่านะเพราะว่าถ้าเราเปลี่ยนถ่ายไปแล้วน้ำมันมันรั่วซึมอย่างเงี้ยน้ำมันใหม่ที่เราเปลี่ยนไปมันก็ หยดทิ้งหมดนะครับตอนนี้เราเปิดฝาครอบเครื่องมาเรียบร้อยแล้วนะด้านบนที่เราตรวจเช็คดูนะครับก็จะมีชุดยางฝาวาล์วนะครับรั่วซึมนะนี่มีคราบน้ำมันบริเวณหัวฉีดนะครับทีนี้การเปลี่ยนยางฝาวาล์วนะครับเราจะต้องถอดหัวฉีดออกนะครับแหวนรองหัวฉีดหรือว่าแหวนปลายหัวฉีดจำเป็นต้องเปลี่ยนทุกครั้งนะครับเพราะว่ามันถูกบีบอัดจนบี้ไปแล้วนะเวลาเราถอดออกมา service เราจะต้องเปลี่ยนแหวนทุกครั้งนะครับ ก็ ท่อดูดอากาศก่อนเข้าเทอร์โบนะครับนี่มันขาดแล้วนะด้านในนะเนี่ย ด้านในมันขาดเสื่อมสภาพแล้วนะครับเลยทำให้น้ำมันมันรั่วซึมนะแล้วก็ระบบท่อน้ำ ระบบท่อน้ำบนต้องเปลี่ยนนะครับนี่สีน้ำตาลที่ซีดอย่างนี้นี่คือเสื่อมอายุการใช้งานแล้วนะนี่ถือว่าถึงระยะเวลาต้องเปลี่ยนแล้วนะครับมีกระปุกพักน้ำนี่สีออกน้ำตาลประมาณนี้นะอันนี้คือเสื่อมสภาพแล้วนะครับแล้วก็พลาสติกคอท่อน้ำบนนะด้านในนะครับ น้ำมันเครื่องรั่วน่าจะมาจากตัวฐานกรองนะ ฐานกรองนี่อาจจะต้องแกะมาดูก่อนนะครับตัวประเก็นมันนะส่วนมากร่องประเก็นมันชอบผุนะครับพอผุแล้วมันก็เปลี่ยนไม่จบนะครับมันจะต้องเปลี่ยนยกฐานกรองเลยนะซึ่งฐานกรองมันเป็นตัวพลาสติกนะครับเวลาใช้งานไปนานๆก็อาจจะทำให้ร่องโอลิงมันเสื่อมผุกรอบประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราต้องถอดมาดูก่อนนะ ให้ดูภายในนะเนี่ย อัดน้ำเข้าไปนะ ความดำ จากตัวแคตตาลิติกนะครับ คราบดำๆนี่คือเขม่าสะสมนะ ของตัวรถนะครับที่ใช้งานมานานนะครับคันนี้ไมล์วิ่งเกือบสองแสนแล้วนะ โชว์ฟ้องเกี่ยวกับตัวแคตตาลิติกนะครับ พวกเขม่า ดี พี เอฟ อะไรพวกนี้นะทำการล้างให้ใหม่นะครับ
ตอนนี้ช่างกำลังเปลี่ยน oil นะครับ ให้เรียบร้อยแล้วนะ กำลังเทียบสิ่งต่างๆนะครับ คันนี้ตอนแรกรื้อมานะครับไม่มีอะไร service เยอะนะปรากฏพอเปิดฝามาปุ๊บ โอ้โห เจอ รางนะครับเป็นเศษพลาสติกเลยนะครับ รถยุโรปมือสองนะก็ต้องต้องเช็คนะครับต้องเผื่อใจไว้เลยอันนี้นะครับเป็นอะไรพวกท่อต่างๆนะครับ ที่รั่วต่างๆของตัว เอ็กซ์ สาม นะ จริงๆเป็นรถที่น่าใช้นะครับแต่ตอนนี้ถ้าไม่แสนกว่านะถ้ายังไม่ service ใหญ่นะบอกเลยว่ายังไงก็ต้องโดนนะครับ เตรียมงบประมาณสำหรับซ่อมไว้เลยนะ
บี เอ็ม ดับเบิลยู X สาม นะครับ อันนี้เป็นวาล์วน้ำนะ เราสั่งวาล์วน้ำมานะครับ แต่ รุ่นนี้มันขายแยกนะ ทีนี้เสื้อเนี่ยมันจะต้องเปลี่ยนด้วยนะครับ เราคิดว่ามาพร้อมเสื้อนะนี่อะไรเขาสั่งแยกมานะครับ ดูจากสีนะเสื้อของวาล์วน้ำนะ มันเป็นสีน้ำตาลแล้วนะครับ ซีดแล้ว คือเสื่อมสภาพนะครับ คือพร้อมที่จะรั่วกรอบแตกได้เสมอนะครับ อันนี้อาจจะขอเพิ่มเติม ตัวเสื้อวาล์วน้ำตัวนี้ด้วยนะครับ
เอ็กซ์ สาม นะครับ ตอนนี้เราก็จัดการเปิด ตรง ชุดโซ่ timing ของเครื่องยนต์เรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้ก็กำลังให้ช่างทำความสะอาดนะครับ ล้างคราบ น้ำมันนะครับ ที่ฝังลึกมานานนะครับ เดี๋ยวเราไปดูชุดรางโซ่กันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ
ตอนนี้เราก็ถอดชุดรางโซ่ของตัวรถมาเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีพวกเฟืองบนนะครับ มีชุดรางบนนะครับ มีโซ่เส้นบนนะครับ แล้วก็มีโซ่เส้นกลาง แล้วก็มีชุดโซ่ปั๊มนะครับ อันนี้ก็เป็นชุดรางเดิมนะครับ อันนี้ก็ ไม่เกือบสองแสนแล้วนะ ลูกค้ามีงบ service ชุดรางโซ่ แล้วก็เก็บอุปกรณ์รอบเครื่องไปเลยทีเดียวจบนะครับ จะได้ขับสบายใจนะ เพราะลูกค้าซื้อรถมือสองมานะครับ ไม่เกือบสองแสนแล้วนะ เปลี่ยนเพื่อความสบายใจนะครับ บางคันก็อยู่ที่ประมาณแสนห้าบางคันก็สองแสนบางคันก็แสนเก้านะ แต่บางคันก็โชคดีนะครับ วิ่งเกือบสามแสนก็ยังไม่มีปัญหาชุดรางโซ่นะครับ แต่นี่มันเริ่มเสื่อมสภาพแล้วนะครับไหนๆ service ชุดใหญ่แล้วก็จัดไปเลยนะครับ จะได้ขับแบบสบายใจนะครับ เพราะว่าชุดรางโซ่ก็เริ่มเสื่อมสภาพแล้วนะ มันเริ่มร่องมันเริ่มลึกแล้วนะครับ แล้วก็ตัวตัวดันตัวบนเนี่ยเริ่มล้าแล้วเนี่ยใช้มือกดไม่ต้องออกแรงมากนะเนี่ยมันมีจังหวะค้างนะเนี่ยลมรั่วนิดนึงนะโอกาสได้เปลี่ยนมีสูงแน่นอนครับ นะ อันนี้ใหม่เลยเหรอ อ่ะส่วนนี้เป็นชุดอ่ารางโซ่นะครับนี่เป็นตัวดันโซ่นะตัวบนอันนี้เป็นของใหม่นะครับอันนี้สปริงยังแข็งดีนะครับเนี่ยกดไม่ค่อยลงนะครับสู้มือนะฮะไม่เหมือนอของเดิมของลูกค้านะอันนี้ก็เป็นชุดรางบนมีโซ่บนนะครับชุดเฟืองนะครับนี่มีฝาปิดมาพร้อมแล้วก็ชุดรางโซ่ตรงกลางตัวดันนะครับนี่แล้วก็โซ่เส้นกลางแล้วก็มีชุดโซ่ปั๊มนะครับพร้อมเฟืองนะครับผม บี เอ็ม ดับเบิลยู X สาม นะครับตอนนี้เราก็ ไล่ถอดอุปกรณ์รอบเครื่องออกนะครับเดี๋ยวเราจะถอดอ่างเครื่องออกนะเพื่อเปลี่ยนชุดรางโซ่นะครับอันนี้ถอด flywheel ออกมาแล้วนี่จุดรั่วซึมของน้ำมันเครื่องนะครับก็คือซีลคอหลังนะครับหรือเรียกว่าซีลท้ายเครื่องนะครับนี่ รั่วซึมนะเดี๋ยวอ่างอะไรก็จัดการแก้ไขให้หมดเลยนะครับนี่ ส่วน catalytic นะครับเราจะถอดออกมาล้างนะเพราะว่าเขม่ามันเยอะนะครับอันนี้ไมล์สองแสนแล้วนะเอามาล้างนะครับนี่เซนเซอร์ ดี พี เอฟ ก็จะล้าง ล้างให้หมดนะครับด้านในนะ
ตอนนี้นะครับของก็เราเบิกมาทั้งหมดแล้วนะครับ ก็จะเป็นชุดโซ่ timing นะทั้งชุดเลยนะครับ จะมีโซ่นะครับสามเส้นนะครับ แล้วก็เฟืองจานโซ่นะครับ แล้วก็ชุดรางพลาสติกนะดันโซ่ตัวดันโซ่ ฝาปิด เครื่องนะครับ แล้วก็ชุด O-ring ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นออย O-ring oil เครื่อง oil เกียร์นะครับ แล้วก็ชุดยางฝาครอบวาล์วชุด O-ring ท่อร่วมไอดีนะครับ แล้วก็ซีลหน้าท้อเกียร์ซีลข้อเหวี่ยงหลังเครื่องนะครับ แล้วก็จะเป็นชุดท่อน้ำนะครับ ที่มีเปลี่ยนเสื่อมสภาพนะครับ เราจากการเปลี่ยนตัวนี้ด้วยนะครับ เป็น เซนเซอร์อุณหภูมิน้ำนะครับ แล้วก็ชุดท่อดูดอากาศ แล้วก็มี ตัวนี้จะเป็นอ่างเกียร์ออโต้นะครับ เปลี่ยนถ่ายสวิตช์น้ำมันเกียร์นะครับ ตัวนี้จะเป็นของเหลวทั้งหมดนะน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายน้ำมันเกียร์ transfer นะครับ แล้วก็เปลี่ยนกระปุกพักน้ำนะครับ ตัวนี้จะเป็น ออยเครื่องออยเกียร์นะครับ ยางแท่นเครื่องนะครับ แล้วก็ยางแท่นเกียร์นะครับ ชุดทั้งหมดนี้นะครับ เดี๋ยวเราจัดการ service ให้พร้อมใช้นะครับคันนี้ชุดใหญ่นะครับ bmw X สาม นะครับ ตัวนี้เป็นรหัส เอฟ ยี่สิบห้า นะครับ คันนี้นะครับเข้ามา service ชุดใหญ่เลยนะครับทำการยกเครื่องนะฮะ คันนี้นะครับมี service เปลี่ยนอะไรบ้างนะครับ คือหนึ่งนะครับมีเปลี่ยนชุดโซ่ timing นะครับทั้งชุดเลย ไม่ว่าจะเป็นโซ่แล้วครับตัวรางนะครับ แล้วก็แก้ไขรั่วเครื่องยนต์นะครับ จะเป็นอ่างเครื่องนะครับ เอ็กซ์ สาม เอฟ ยี่สิบห้า นะครับคันนี้ service ชุดใหญ่เลย แล้วก็มีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ทั้งระบบนะครับ แล้วก็เปลี่ยนชุดท่อน้ำนะครับที่มีเสื่อมสภาพตามอายุการใช้งานนะครับ มีเปลี่ยนแท่นเครื่องแท่นเกียร์นะครับ แล้วก็ service เปลี่ยนถ่ายของเหลวทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ น้ำมันเกียร์ transfer นะครับ น้ำมันน้ำมันเบรกนะครับ แล้วก็ น้ำมันเฟืองท้ายลูกหน้าลูกหลังนะครับ ตอนนี้นะครับเครื่องก็ออกมาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะจัดการนะครับ เปิดนะครับ timing นะครับ นี่นะครับ เอ็กซ์ สาม เราก็จัดการเปลี่ยนชุดรางโซ่เรียบร้อยนะ ที่เราเปลี่ยนนะครับก็จะมีเฟืองนะครับ แล้วก็โซ่นะครับโซ่ timing ทั้งหมด แล้วก็ตัวพลาสติกตัวรางโซ่นะเขาเรียกกันนะครับ ตัวนี้นะฮะ ล่างแล้วก็บนนะครับ ซ้ายขวาตัวดันโซ่นะครับ แล้วก็ตัวดันโซ่สองตัวตัวนี้นะฮะแล้วก็จะมีโซ่ปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็เฟืองปั๊มนะครับ จัดการเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็จัดการปิด ฝาท้ายเครื่องเรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เราจัดการเปลี่ยนนะครับ ชุดรางโซ่ทั้งหมดนะครับ แล้วก็อ่างเครื่องนะ เราจัดการเอามาทำ clearance นะครับ แล้วก็อัดกาวใหม่นะครับ กาวอ่างเครื่องนะจัดการอัดใหม่ให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ฝานะครับจัดการซีล ซีลอัดกาวให้เรียบร้อยนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราทำการไล่ประกอบอุปกรณ์รอบเครื่องต่างๆนะครับ นะครับ ตอนนี้เราก็เอารถมา test วิ่งแล้วนะครับ หลังจากที่เราจัดการยกเครื่องนะครับ เปลี่ยน อุปกรณ์ของเครื่องยนต์ต่างๆ หลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดรางโซ่นะครับ แล้วก็ ท่อน้ำนะครับ แล้วก็มีเก็บพวกซีลต่างๆ เกี่ยวกับเครื่องยนต์นะครับ ตอนนี้รถก็เอาออกมา test วิ่งแล้วนะครับ เบื้องต้นนะครับ อัตราการเร่งตอบสนองเท้าดีมากเลยนะครับ รถเหยียบพุ่งดีนะครับ ตอนนี้โค้ดเกี่ยวกับไฟโชว์เครื่องยนต์ไม่มีนะครับ เดี๋ยวยังไงเราทำการ test วิ่ง run เครื่องยนต์ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอารถกลับขึ้นไป เอาขึ้นลิฟต์นะครับ เช็คจุดรั่วนะครับ ว่าซีลต่างๆที่เราเปลี่ยนไปนะครับ มีการกลับมารั่วอีกหรือเปล่านะครับ เราจัดการซ่อมเครื่องยนต์เสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อมานะครับช่วงล่างนะครับเราจัดการเปลี่ยนจานเบรกนะ เนื่องจากว่าจานเบรกเดิมของรถลูกค้าเรานะครับ ให้ให้ดูสภาพจานเบรกเดิมนะครับ เห็นไหมฮะเนี่ยเป็นร่องนะกินลึกเลยนะครับ แล้วจานเบรกก็เริ่มบางนะครับ เปลี่ยนนะครับ จัดการเปลี่ยนจานเบรกใหม่ให้ลูกค้าเลยนะครับ ช่างกำลังถอด ใส่เปลี่ยนให้นะครับ ตรงรุ่นเลยนะครับของ เอ็กซ์ สาม รหัส เอฟ ยี่สิบห้า นะครับ เราเปลี่ยนจานเบรกนะครับ หน้าหลังเลยนะครับ ทั้งสี่ใบนะครับ อันนี้จะเป็นจานหลังนะครับ กินร่องลึกเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวยังไงให้ช่างนะครับจัดการเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ
เราจัดการเปลี่ยนจานเบรกนะครับ ตรงรุ่นให้นะครับ ลูกค้าเข้ามา service เนาะ คันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่า เราสงสารลูกค้ามากนะครับ จริงๆเอามา service อย่างอื่นนะแจ็คแจ็คพอตเจอรางโซ่นะครับ มันแจ็คพอตจริงๆไม่แสนกว่าเนาะ นี่จานเบรกเดิมนะครับ มันไปหมดแล้วนะ คุณเห็นร่องลึกมาก ร่องลึกๆสุดๆนะครับ
มีรถเข้าตรวจเช็คหนึ่งคันนะครับ เป็น BMW X3 นะครับ คันนี้เป็นลูกค้าประจำนะ รอบนี้ลูกค้ามา เปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับ service ของเหลวนะครับ แล้วก็มาแก้ระบบไฟโชว์ด้วยนะครับ เพราะว่ารอบก่อนลูกค้ามา service เกี่ยวกับเครื่องยนต์ท่อต่างๆ ระบบน้ำมันรั่วซึม oil เครื่อง oil เกียร์ไปหมดเรียบร้อยแล้วนะ รอบนี้ลูกค้ามาแก้เกี่ยวกับระบบไฟโชว์นะครับ คันนี้ลูกค้าได้มือสองมาก็คือโชว์มาตั้งแต่แรกนะครับ แต่ว่าไล่เก็บไปทีละจุดนะครับ รอบนี้มาเก็บเกี่ยวกับปัญหาระบบไฟ สี่คูณสี่ เอ บี เอส Airbag นะครับ ก็ไฟหรี่นะครับ น่าจะมีดวงใดดวงหนึ่งขาดนะครับ เดี๋ยวเราทำการสแกนโค้ดแล้วก็ตรวจเช็คเกี่ยวกับ ระบบอุปกรณ์ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เสนอลูกค้านะครับ ว่าจุดไหนบ้างที่มีปัญหาและเสื่อมสภาพเกี่ยวกับ ช่วงล่างแล้วก็อื่นๆนะครับ หมดทั้งคันนะครับ ประตูมันดูดแล้วก็เด้งออกมานะครับ อันนี้มีปัญหาประตู โมดูลประตูนะครับ เราตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วนะ อันนี้ของใหม่นะครับ เป็นเชียงกงนะครับ สภาพสวยเลย ตัวพลาสติกนี่ไม่แตกนะครับ ของเก่าของเก่าลูกค้าตัวพลาสติกแตกแล้วก็ตัวยางนี่ก็แตกนะโมดูลไม่มีแรงดูดนะครับ เลยทำให้ประตูปิดแล้วมันไม่ยอมดูดให้นะครับ นี่เราสั่งมายกชุดเลยนะ สภาพสวยนะครับ เดี๋ยวให้ช่างทำการเปลี่ยนให้นะครับ มีรถเข้าตรวจเช็คหนึ่งคันนะครับ เป็น BMW F สิบ นะครับ คันนี้ลูกค้ามาจากแปดริ้วนะ มา ทำประตูนะครับ แล้วก็มีกุญแจนะครับ บางทีบางครั้งทำหากุญแจที่หน้าจอนะครับ สตาร์ทไม่ติดต้องเอา ดอกรีโมทนะ ไปทาบที่คอพวงมาลัยนะครับ แล้วก็ประตูดูดนะครับ นี่ นี่โมดูล เสียนะครับ สาเหตุน่าจะมาหนึ่งความเสื่อมสภาพนะครับ สองอาจจะปิดแรงนะครับ ถ้าเป็นประตูดูด เราไม่จำเป็นต้องปิดแรงนะครับ ไม่งั้นมันจะเป็นอาการอย่างนี้นะ เดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันก่อนนะครับ เครื่องยนต์เปิดฝากระโปรงมาก็เอาเรื่องอยู่นะครับ เกี่ยวกับน้ำมันรั่วซึมนั่นเห็นไหม คันนี้นะน่าจะยังไม่ได้ได้ service ใหญ่นะครับ ดูน้ำมันเครื่องรั่วซึมหลายจุดเลยนะ จุดบริเวณฐานกรองก็มีน้ำมันเครื่องรั่วซึมนะครับ ท่อน้ำต่างๆก็เริ่มเสื่อมสภาพนะครับ มีท่ออากาศรั่วตรงนี้ด้วยนะ ก็รุ่นนี้ท่อดูดอากาศก่อนเข้าเทอร์โบมันชอบขาดนะครับ ด้านล่างนะ คันนี้คิดว่าไม่น่าจะรอด สีกระปุกพักน้ำนะ เสื่อมสภาพแล้ว จุกไล่ลม เดี๋ยวเรา สแกนโค้ดดูก่อนนะครับ ว่ามีข้อบกพร่องอะไรบ้างนะครับ เกี่ยวกับอุปกรณ์ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เลขไมล์หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันนะครับ ตอนนี้เรากำลังทำการ สแกนโค้ดดูก่อนนะ รถทุกคันเข้ามาเราจะสแกนโค้ด report ให้ลูกค้าทุกคันนะครับ เพราะว่าบางทีเราขับอยู่อย่างเงี้ย อาจจะไม่มีไฟอะไรโชว์นะ แต่ว่าในข้อมูลของกล่อง อี ซี ยู ทุกใบนะครับ จะเก็บไว้ใน ข้อมูลต่างๆนะฮะ ถ้ามีปัญหาหรือว่าอะไรนะครับ เขาจะเก็บไว้นะ อาจจะไม่มีไฟโชว์หรือว่าอะไรนะ แล้วก็มีจุดหนึ่งนะครับ นี่รุ่นนี้ ไฟหัวเกียร์นะครับ แอล อี ดี ดับนะ เจอหลายคันอยู่ อันนี้ซ่อมได้นะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนยกทั้งหัวนะ ก็มี เดี๋ยวนะ ของลูกค้าคันนี้มี service น้ำมันเครื่องนะครับเนี่ยแดงแล้ว ก็อย่างอื่นก็ยังไม่มีอะไรโชว์นะ ก็มีฝากระโปรงเปิดไว้อยู่นะ เลขไมล์ หนึ่งหกเก้านะครับ คันนี้ไม่แน่ใจว่าเปลี่ยน oil มาหรือยัง เพราะว่าถ้า oil แตกแล้วความเสียหาย เยอะนะครับ จากเสียหลักหมื่นอาจจะเสียหลายหมื่น
ได้เห็นรายละเอียดการซ่อมรถนะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู X สาม แล้วก็ เอฟ สิบ ไปเรียบร้อยแล้ว ต้องบอกอย่างนี้ อันนี้เป็นปกติของการซ่อมรถอยู่แล้วเนาะ ผมว่ารถยุโรปนะครับ ตัวรถถูกลงแต่อะไหล่มันไม่ได้ถูกลง มันอาจจะถูกลงเนื่องจากว่ามีอะไหล่ทางเลือกนะครับ จะบอกเลยว่ามันก็ยังเป็นรถที่ขับดี service ชุดนี้นะครับ ผมว่าก็ไปได้อีกหลายโลนะ อย่างชุดรางโซ่เนี่ยประมาณแสนกว่านะครับ ไม่เกินแสนหกอยู่ที่การเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ การดูแลของลูกค้าด้วยนะครับ แต่อันนี้ก็ผมว่ามันก็ตามอายุแล้วแจ็คพอตพอดีนะครับ ดีกว่าไปเสียเครื่องพังหนักกว่านี้นะครับ ใครนะครับซื้อรถมือสองแล้วอยากสตาร์ทใหม่ ขับเข้ามาหาเราได้เลยนะครับ อย่างที่บอกคนจ่ายตังค์อาจจะไม่บันเทิงนะ แต่ผมว่ามันเป็นเรื่องปกติของการซื้อรถมือสองนะครับ โดยเฉพาะรถยุโรปนะครับ จะซื้อจะขายจะซ่อม ก็อย่าลืมคิดถึง KNOW Name นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง KNOW Name ด้วยนะ จะซ่อมรถก็โทรมาที่ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง ได้เลย สุดท้ายนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย